สวัสดีครับ วิดีโอตัวนี้เราจะมาแนะนำ Acer Swift วัน นะครับ ซึ่งเป็นโน้ตบุ๊กสายทำงานบางเบาเลย ราคาคุ้มค่ามากๆ มีอะไรน่าสนใจกันบ้าง ไปชมกันต่อเลยสำหรับ Acer Swift วัน นะครับ มาพร้อมกับฟีเจอร์มากมายเลย หน้าจอเนี่ยเป็นขนาด สิบสี่ นิ้ว Full เอช ดี ขอบจอบางนะครับ Panel ไอ พี เอส ความละเอียดเป็น Full เอช ดี Touchpad มีขนาดใหญ่มากๆเลยนะครับ กดใช้งานสะดวกทีเดียวนะครับ ตัวเครื่องนะครับมีสแกนลายมือด้วย สามารถใช้งาน Video Hello ได้สะดวกมากๆนะครับ แล้วก็พอร์ตการเชื่อมต่อก็ครบครันไม่ว่าจะเป็น ยู เอส บี สองจุดศูนย์ สามจุดศูนย์ นะครับ รวมถึง Type C ด้วย มาดูที่สเปคตัวเครื่องกันนะครับ มาพร้อมกับชิปประมวลผล Intel Pentium Silver นะครับ เอ็น ห้าพัน การ์ดจอเป็น On Board นะครับ Intel ยู เอช ดี Graphics นะครับ หกศูนย์ห้า หน้าจอเป็นขนาด สิบสี่ นิ้วนะครับ Full เอช ดี ไอ พี เอส RAM สี่ กิก ดี ดี อาร์ สี่ นะครับ Storage เป็น เอส เอส ดี ขนาด หนึ่งร้อยสิบแปด กิกด้วยกัน Windows สิบ แท้ พร้อมใช้งานประกันแบบ สอง ปีนะครับ น้ำหนักอยู่ที่ หนึ่งจุดสาม กิโลกรัมเท่านั้นเอง Acer Swift วัน นะครับ มาพร้อมการใช้งานที่หลากหลายเลย ไม่ว่าจะเป็นนะครับงานออฟฟิศทั่วไปนะครับ รวมไปถึงดูหนังฟังเพลงหรือว่าดูหนังสตรีมมิ่งก็ได้ผ่านทาง Netflix นะครับ มี Windows สิบ แท้ พร้อมใช้งานทำให้เปิดเครื่องในครั้งแรกเนี่ยสามารถใช้งานได้ทันทีเลย Acer Swift วัน นะครับ เหมาะสำหรับคนที่ต้องการโน้ตบุ๊กบางเบา แล้วก็ราคาไม่แพงเลยนะครับ หน้าจอใหญ่ขนาด สิบสี่ นิ้วด้วยกัน น้ำหนักก็เบาเพียง หนึ่งจุดสาม กิโลกรัม พกพาสะดวกมากๆด้วยนะครับ แล้วก็แบตเตอรี่เนี่ยสามารถใช้งานได้อย่างยาวนานทีเดียวตลอดแทบทั้งวันเลยนะครับ มี Windows สิบ แท้ด้วย ตรงนี้ต้องถือว่านะครับเป็นโน้ตบุ๊กหนึ่งตัวเลยที่ราคาไม่แพงแต่ให้ Windows มาด้วย